สวัสดีครับผม พ่อเสืออิสานลูกบ้านโคกสีแก้วครับ มื้อนี้พากายบริหารร่างกาย กายบริหารร่างกายพี่น้อง ฟิตฟิต อยู่ในช่วงกักตัว ครับ กดปุ่ม แล้วก็พัก วนไปพักมาเลย
มื้อนี้พ่อเสือเริ่มออกกำลังกายอยู่ในช่วงกักตัว บ่มีหยังเฮ็ด <laughs> ออกกำลังกายไปมาอยู่ในพื้นที่ ฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงคือเก่า ช่วงนี้บรรยากาศก็น่าจะใกล้ค่ำแล้ว แต่แดดยังบ่ทันได้ลงอยู่
เยี่ยม พอละ พอละ สวัสดีครับพี่น้องผมพอเสืออีสานลูกบ้านโคกสีแก้วครับ แรงนี่ก็ กายบริหาร ร่างกาย เบิ่งสวนเบิ่ง หัวยามแลง กับบรรยากาศโอ้ลมพัดเย็นดี อยู่ในช่วงกักตัวอยู่ กับบรรยากาศยามแลง นกเอี้ยง ต้นขามพี่น้อง มันบินว่อนอยู่มัน บรรยากาศดี ลมพัดเย็นวิววิวเลย เขาท่าขนาดเลย แข้ง ต้นแข้งต้น แค่ บรรยากาศดีดี นี่คือบรรยากาศบ้านเฮา แมลง กำลังแดดลมลมตก โอ้เย็นสบายดีพี่น้อง บ่เป็นจะกลับเข้ากรุงเทพเลยนะถ้าบ่มีภาระหน้าที่หยัง อยู่นำบ้านเฮาสบายดี เบิ่งบรรยากาศทำนี่แหละครับพี่น้องขอให้พี่น้อง โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนอยู่ดีมีแรงเด้อครับ ผม อิสานลูกบ้านโคกสีแก้วพอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆไปนำกันครับ